กระดิ่งผีสิงในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับวัดเก่าแก่มีเรื่องเล่าถึงกระดิ่งที่ถูกแขวนไว้ในโบสถ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในทุกคืนที่ลมหนาวพัดผ่านชาวบ้านจะได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นเองโดยไม่มีใครเคาะ และเสียงนี้มักจะตามมาด้วยเสียงกระซิบที่ฟังไม่ออกคืนหนึ่งนักท่องเที่ยวที่ไม่รู้ถึงเรื่องราวนี้ได้ตัดสินใจเข้าไปในโบสถ์เพื่อสำรวจเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้กระดิ่ง เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบและเงามืดที่ลอยอยู่รอบๆกระดิ่งเมื่อเขาเอื้อมมือไปแตะกระดิ่งเขากลับรู้สึกได้ถึงมือเย็นเฉียบที่จับข้อมือของเขาและดึงเขาไปในความมืด นักท่องเที่ยวพยายามตะเกียกตะกายเพื่อหลุดพ้นจากมือเย็นนั้นแต่เสียงกระซิบกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัวและแสบแก้วหูเขารู้สึกว่ามีเงาของคนที่ยืนอยู่รอบๆตัวเขา เงานั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้จนกระทั่งเขาเกือบจะสัมผัสตัวเขาเสียงกระซิบดังขึ้นเป็นเสียงพูดที่ชัดเจนว่าช่วยฉันพาฉันออกไปจากที่นี่ นักท่องเที่ยวรู้สึกหวาดกลัวและพยายามจะหนีออกจากโบสถ์แต่เมื่อเขาหันกลับไปเงามืดที่ยืนอยู่รอบๆก็หายไปทันทีเช้าวันรุ่งขึ้นนักท่องเที่ยวรีบกลับไปที่หมู่บ้านและเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวนี้ให้ชาวบ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อเขาจากนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ลมหนาวพัดผ่านชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นเองโดยไม่มีใครเคาะและเสียงกระซิบที่น่ากลัวก็ยังคงดังขึ้นในบางครั้ง